สวัสดีค่ะ พบกับครูกุ้งสอนไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็น EP สอง สำหรับการสร้างใบงานออนไลน์ด้วย liveworksheets กันค่ะ วันนี้จะสร้างใบงานออนไลน์แบบโยงเส้น สามารถนำไปใช้ได้ทุกวิชาและทุกระดับชั้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่ครูกุ้งจะนำไปสอนในชั่วโมงออนไลน์เลยค่ะ เป็นการลดภาระให้กับนักเรียน ลดการปริ้นงาน อีกทั้งยังตรวจและเก็บใบงานได้ทันทีอีกด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ ก็เข้าอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า liveworksheet นะคะ เมื่อเข้าที่ liveworksheet เสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าตัวแรกได้เลยค่ะ แล้วมาที่ Teacher Access นี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ ให้ไปดูที่ EP หนึ่ง ก่อนนะคะ ตอนนี้คุณครูสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถใส่ username ไปได้เลย แล้วก็ใส่ password Remember เป็นการจำรหัสผ่านนะคะ ถ้าจะให้จำรหัสผ่านให้เช็คถูกนะคะ ตอนนี้ขอไม่ให้จำนะคะ กด Enter ได้เลยค่ะ อันนี้คือการเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างจะเป็นตัวอย่างของใบงานที่คุณครูท่านอื่นได้ทำไว้นะคะ ตอนนี้เราจะมาสร้างเองนะคะ ไปที่ Make Interactive Worksheet ตรงนี้นะคะ แล้วไปที่ Get Start ได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะไปสร้างใบงาน ใบงานของเราจะใช้ได้แค่ สาม นามสกุลด้วยกันนะคะ เป็น พี ดี เอฟ เจ พี จี และก็ พี เอ็น จี นะคะ ไฟล์จะไม่เกิน ห้า เมกด้วยกันค่ะ สามารถทำใน Word ทำใน PowerPoint แล้วก็เซฟเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ค่ะ คุณครูก็ทำใน Word เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะทำการบันทึก ให้ไปที่ไฟล์ แล้วไปที่ Save As นะคะ ไปที่ Browse แล้วก็เลื่อนที่ Save นะคะ ว่าจะเซฟไว้ที่ไหน ตอนนี้ขอเซฟไว้ที่ใบงานออนไลน์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจาก Word Document นะคะ เป็น พี ดี เอฟ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด เซฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์เป็น พี ดี เอฟ แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการอัปโหลด Worksheet นะคะ ให้ไปที่ Choose File ค่ะ แล้วก็เลือก พี ดี เอฟ ที่เราทำการบันทึกไว้นะคะ กด Open ได้เลยค่ะ แล้วก็กดที่ Upload นะคะ เขาก็จะทำการอัปโหลด worksheet ของเรา อันนี้เป็นการโหลด worksheet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาสร้างใบงานแบบโยงเส้นกันนะคะ อันดับแรกเลยเราก็เป็นชื่อ ชั้น แล้วก็เลขที่นะคะ ทำเป็นกรอบ เมื่อได้กรอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาสร้างการจับคู่ เราก็จะสร้างกรอบที่จับคู่ได้เลยนะคะ รูปแบบของการจับคู่นะคะก็คือ จอยหนึ่งคู่กับจอยหนึ่ง จอยสองคู่กับจอยสอง เดี๋ยวจะมาลองทำพร้อมกันนะคะว่าจอยหนึ่งยังไง เราคุมรูปแรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า join แล้วก็โคลอนหนึ่งนะคะ จากนั้นให้ดูว่าข้อหนึ่งเราจะจับคู่กับตัวไหน โดยเราจะจับคู่กับตัวนี้ ตัวนี้ถูกต้องนะคะ โยงเส้นจับคู่กัน เราก็คุมตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือ join colon หนึ่ง แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการจับคู่แบบโยงเส้น เราสามารถ Copy และก็วางได้นะคะ ให้ไปที่เส้นขอบ แล้วให้มันเป็นสีฟ้าๆนะคะ กด คอนโทรล C แล้วก็ คอนโทรล V จากนั้นให้มาที่กึ่งกลางเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นรูปบวกแบบนี้ แล้วก็ทำการลากลงมา สามารถยืดขยายได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากจอยโคลอนหนึ่งเป็นจอยโคลอนสองนะคะ จับคู่กับข้อนี้นะคะ เราก็จะทำการคุมตัวนี้ แล้วก็พิมพ์ว่า J O I N โคลอนสอง แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสาม เราก็อาจจะคุมเลยก็ได้ แล้วก็พิมพ์ join โคลอนสาม จอยโคลอนสาม ก็จับคู่กับตัวนี้นะคะ จอยโคลอนสาม และก็ข้อสุดท้ายนะคะ คุม จอยโคลอนสี่ จับคู่กับตัวนี้เป็นจอยโคลอนสี่นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้มาที่ Preview เลยนะคะ แล้วเราก็ลองพิมพ์ดูนะคะ เป็นเด็กหญิง ตอนนี้ชื่อยังเป็นตัวเล็กนะคะ วิธีทำให้ชื่อเป็นตัวใหญ่ให้ทำการคลิกขวา แล้วก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็เปลี่ยนขนาดไซส์ได้นะคะ ตัวนี้ขอเปลี่ยนเป็น ยี่สิบแปด ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีฟอนต์ได้นะคะ ว่าจะให้เป็นสีอะไร เอาสีเดิมแล้วกัน แล้วก็ background color นะคะ สามารถเปลี่ยน background ข้างหลังว่าจะเอาเป็นสีอะไร นี่ขอเป็นสีไข่แล้วกันค่ะ border color นะคะ ก็คือเป็นสีของเส้นว่าจะเอาเป็นสีอะไร เอาเป็นสีดำเหมือนเดิมแล้วกันค่ะ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นขนาดของเส้นนะคะ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ เอาสักสองละกันให้มันหนาขึ้นอีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มุม มุมของกรอบนะคะ จะให้เอากรอบขนาดเท่าไหร่ เอาสักสิบนะคะ มันก็จะโค้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ตัวหนังสืออยู่ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็กด Apply เพื่อที่จะให้ทุกช่องนะคะ เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็กด Save Change ได้เลยค่ะ ทุกช่องก็จะเหมือนกันหมดโดยอัตโนมัตินะคะ เราจะไม่ต้องมานั่งทำทีละช่องนะคะ เด็กหญิง ใจดี สีดี ชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนช่องนี้ ช่องชั้นกับเลขที่ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ เราก็ทำการคลิกขวา แล้วก็เปลี่ยนจาก Right เป็น Center นะคะ แล้วก็มากดที่ Save Change นะคะ ไม่ต้องกด Apply นะคะ ถ้ากด Apply มันจะเปลี่ยนทุกช่องนะคะ เปลี่ยนเฉพาะบางช่องให้เลือกที่ Save Change ได้เลยค่ะ ช่องนี้ก็เหมือนกันนะคะ คลิกขวาแล้วก็เปลี่ยนเป็น Center นะคะ แล้วก็ Save Change ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นกึ่งกลางให้เรานะคะ เดี๋ยวเราลองมาโยงเส้นกันนะคะ อันนี้โยงแบบถูกก่อนละกันเมื่อโยงเสร็จแล้วก็กด Finish ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้คะแนน สิบเต็มสิบ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกนะคะ เมื่อทำการกดเซฟแล้วนะคะ ก็จะมี สอง แบบให้เลือกนะคะ แบบแรกจะเป็นการแชร์ให้กับผู้อื่นได้เห็นนะคะ ส่วนแบบที่สองก็คือเก็บไว้ให้เราคนเดียวนะคะ ส่วนใหญ่คุณครูจะใช้แบบเก็บไว้ที่เราคนเดียว แล้วนำลิงก์นะคะ ไปเผยแพร่ใน ไลน์ ใน Zoom ใน Meeting นะคะ ก็คือที่เราสอนออนไลน์นั่นเองค่ะ ให้มากดที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็สร้างชื่อนะคะ ว่าจะเอาชื่อว่าอะไร เป็นสนุกกับการเขียนโปรแกรม จากนั้นก็กด Save ได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการบันทึกแล้วนะคะ ก็จะได้ลิงก์ตัวนี้มา ก็จะนำลิงก์ตัวนี้นะคะ ทำการ Copy แล้วก็ไปวางให้ใน ไลน์ หรือว่าในที่เราออนไลน์กับนักเรียนได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอทดสอบก่อน เมื่อคุณครูนำลิงก์ไปให้กับนักเรียน นักเรียนก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ให้นักเรียนเขียนชื่อได้เลย มันก็จะเป็นรูปดินสอให้นะคะ เพื่อที่สามารถที่จะโยงเส้นได้นะคะ แล้วก็โยงเส้น สมมติว่าอันนี้นักเรียนทำถูกแล้วกัน แบบนี้นะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กด Finish ได้เลยค่ะ เมื่อกด Finish แล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาสองอันให้เลือกนะคะ แบบแรกก็คือเป็นการตรวจคำตอบของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองทำได้กี่คะแนน ส่วนแบบที่สองนี้เป็นการส่งให้กับคุณครูนะคะ ส่วนใหญ่คุณครูก็จะใช้ตัวนี้ให้นักเรียนส่งตัวนี้เลย แล้วก็พิมพ์ชื่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ ชั้น ปหนึ่งทับหนึ่ง วิชาคอมพิวเตอร์คอมแล้วกันค่ะลืมบอกไปค่ะ ตรงที่ key code หรือว่าอีเมลนะคะ นักเรียนจะต้องใส่ key code หรืออีเมล วิธีการดู key code หรืออีเมลนะคะ ให้มาที่ Live Worksheet ของเรานะคะ แล้วมาที่ชื่อที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็มาที่ My Account ของเราค่ะ My Account ตรงนี้นะ แล้วก็จะมี key code ของเราตรงนี้ แล้วก็อีเมล สามารถส่งได้ทั้งสองแบบนะคะ จะเป็นแบบแรกอีเมลก็ได้ หรือแบบที่สองเป็น key code ก็ได้ เราก็ทำการ Copy Key Code แล้วส่งไปในลิงก์ให้กับนักเรียน แล้วนักเรียนก็สามารถกรอก Key Code ได้ตามที่เราส่งไป วางแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กด Send ได้เลยค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ ใบงานของนักเรียนก็จะไปส่งให้กับคุณครู เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะดูได้ยังไงว่านักเรียนส่งมาแล้ว มาที่ Live Worksheet ของคุณครูได้เลยนะคะ แล้วก็มาที่เราลงทะเบียนตรงนี้ มาที่ Notification นะคะ เพื่อเราจะดูว่าเด็กนักเรียนได้ส่งงานเราหรือเปล่า อ่า มาแล้วนะคะ เด็กหญิงใจดีสีดีนะคะ ทำการส่งให้เราเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ได้คะแนน สิบ เต็ม สิบ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้างใบงานออนไลน์แบบโยงเส้น ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ คุณครูสามารถนำไปปรับใช้เป็นใบงานของตนเองได้เลยนะคะ เป็นการลดภาระให้กับนักเรียน และก็ลดการปริ้นงาน คุณครูสามารถเก็บและก็ตรวจใบงานได้ทันทีอีกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ